โหดร้ายจัดจัด แล้วมันไม่ได้ยินด้วยนะวิ่ง
เหี้ยโคตรโหดร้าย
วิ่งตับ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 เลยนะ
เปิดอันตีวิ่งหรือเปล่า
ไม่
อ๋อเออเออเมื่อกี้นี้มันเห็นอยู่วิ่งวิ่งแต่แบบว่ามันน่าจะไม่ได้สนใจ เพราะว่าข้างในก็วิ่งข้างหลังก็วิ่งอะไรเงี้ย
Cutting through.
เนี่ยในแย่งกูอีกแล้วไอ้สัตว์ อ้าวบอด
อุ้ย
ไปไหนแล้วอะ
อ้าวบอดอีกรอบ
My ult's ready.
อ่า
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างใน
ไปแล้วบอย
I'll handle this.
โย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 
ยอด โอ้โห
กลางจาก heaven heaven
ไฟดูดไฟดูดไฟดูดเอาไม่ใช่ไฟลุกขอโทษ
เอ้า
ซ้ายพี่ ซ้ายมึงเออ
Your biggest mistake was that you pissed me off.
อี เวน
เสร็จบอกกูชุบมาทำไม
แน่เอาแบตไปกิน